เฮ้ยไอ้หนังหมา ดีโอ โฮโฮ จะเข้ามางั้นเหรอ ไม่หนีแต่เข้ามาใกล้ดีโอผู้นี้งั้นเหรอ ตาของแกโจเซฟนะก็อุตส่าห์บอกตัวจริงของ The World ไปแล้ว ให้รู้แทบตายก็เหมือนเด็กเข้าห้องสอบ ที่พยายามจะทำข้อสอบแต่สุดท้ายก็หมดเวลาเสียก่อนเท่านั้นแหละ ถ้าไม่เข้าใกล้ก็อัดแกไม่ได้นะสิ โฮโฮ งั้นก็เข้ามาใกล้ให้พอใจเลย
โอ้โห โจทาโร่ พ่อมึงตาย <laughs> เอาไม่ใช่อะ <laughs> เฮ้ย เปิดเลยวะ เปิดเลยวะ อ่ะเปิดเลยก็มาดิ อ้า อ้า โอ้โห โจทาโร่ อ้า เฮ้ยโจทาโร่เอ้า โจ เฮ้ยโจทาโร่อ้า <laughs>